Silver นี่มีสัญญาณเทคนิคที่น่าสนใจด้วยค่ะ
แต่ Cup and Handle เนี่ย มันเป็นลักษณะซึ่งทรงพลังมาก แล้วนี่มันเริ่มสร้าง Handle แล้วด้วย ยังไงก็ขึ้นครับ
จะไปถึงระดับ สองร้อย ดอลลาร์หรือเปล่าคะคุณลุงคะเอ่อยิ่งกว่าที่เป้าที่คุณลุงพูดถึงอีกค่ะ
เอาแค่ หกสิบห้า ก่อนนะฮะ แค่ หกสิบห้า
ค่ะ
เนี่ยคุณก็ไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บที่ไหนแล้ว มีประโยชน์ก็คือว่าเมื่อมันเขียวแล้วชักธงตั้งเดเนี่ย คุณได้เข้าหรือเปล่าที่ฐาน
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event ทีนี้ขออนุญาตกลับไปดู Silver นะคะ เมื่อสักครู่น่าสนใจมากๆที่คุณลุงบอกว่า Silver นี่มีสัญญาณเทคนิคที่น่าสนใจดูเหมือนว่ามีการเก็บสะสม Silver อยู่นะคะ คือถ้ามองในแง่ของสิ่งที่เป็นปัจจัยพื้นฐาน ก็มีแรงซื้อที่เป็นภาคอุตสาหกรรม มีการนำ Silver ไปใช้ในส่วนที่เป็นอุตสาหกรรมสำคัญของโลก อย่างเช่นพวกโซล่าพวก อี วี หรือกระทั่งอุปกรณ์ tech นะคะแบบนั้นเนี่ยถือว่ามันเป็น demand ที่ที่จะเข้ามาแล้วทำให้เกิดการเก็บสะสมจนกระทั่งออกว่าไม่ได้ราคาได้ไหมคะคุณลุงหรือว่ามันมันน่าจะมากกว่านั้นอีก
มันมันน่าจะมีอะไรอีก แต่แค่นี้ก็แย่แล้วนะฮะ คือ silver ที่เอาไปใช้ในในในเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยนะแต่ไม่ไม่มีใครรู้ฮะเพราะเทคนิคมันจะมาก่อน แล้ว fundamental มันจะเปิดเผยทีหลังเท่านั้นเอง
ค่ะ
เรารู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรอก เรารู้เพียงแต่ว่ามันจะขึ้น
ค่ะ
ถ้าจะให้เดานะฮะให้เดาลุงเดาว่าสงคราม เพราะว่าอาอาวุธสงครามคาดว่าต้องใช้ silver เยอะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้นะฮะคาดว่าต้องใช้ silver เยอะ gold ด้วย แต่ว่า silver มันถูกกว่านะฮะคาดว่าต้องใช้เยอะ และอีกประการหนึ่งการที่โลกเราเนี่ยถึงจะเป็นใช้เงินเป็นอะไรก็ตามแต่จริงๆลึกๆเนี่ยแฝงอยู่ก็ยังเป็น gold standard อยู่ดี จะเห็นว่าเงียบๆเนี่ยจีนก็กว้านซื้อเยอะแยะเลยเห็นไหมใครๆก็ซื้อเพราะมันมีอิทธิพลอยู่จริงๆ gold เนี่ยในการพิมพ์เงินออกมาใช้เนี่ยนะฮะคราวนี้เมื่อเงินมีอยู่ในมือของมหาเศรษฐีไม่กี่คนเนี่ยเงินที่แผ่กระจายไปในกลุ่มชนของทั้งประเทศส่วนใหญ่มันไม่มีพิมพ์เพิ่มก็ไม่ได้เพราะทองมันหมดนะก็เลยคิดว่า Silver Standard เนี่ยมันจะมา มันจะมาด้วยความจำเป็นนะ นะนี่เดาเอานะฮะเพราะฉะนั้น silver จะขึ้นลุงคิดว่าด้วยเหตุผลของ ของ limitation ของการพิมพ์เงิน โดยใช้ทองคำ back หลัง ถ้าไม่เอาทองคำ back จะเอาอะไรล่ะครับ ดีที่สุดคือเอาบิตคอยน์ แต่บิตคอยน์มันมีปัญหาคือว่าถ้าใช้บิตคอยน์เนี่ยนักการเมืองมันไม่สามารถเข้าไปผลิตเพิ่มได้ ไม่สามารถเข้าไปช่วยทำอะไรได้เลยมันเป็นเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเดียวเลย ซึ่งยังไงเขาก็ไม่ยอม คิดดูเห็นไหมที่มีข่าวอ่ะเล่นการเมืองกันดีลงทุนเท่าไหร่ นะบ้าๆบอๆก็ห้าสิบล้านร้อยล้าน แล้วเข้ามาทำไมถ้าพิมพ์เงินไม่ได้ บิตคอยน์มันพิมพ์ไม่ได้มันเพิ่มไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยมองย้อนมาที่โกล โกลก็เห็นไหมทั้งจีนทั้งรัสเซียก็ ตุนแข่งเยอะแยะแล้วแต่ silver ยังไม่ยังไม่กระโตกกระตากเลย แล้วเรามองดูในอดีตเนี่ยก็มีความพยายามที่จะใช้ silver มามา ตลอดเวลานะฮะตั้งแต่สมัยโอ้ยโบราณเลยล่าสุดก็จอห์นเอฟเคนเนดี ก็โดนยิงทิ้งนะฮะคราวนี้ตอนนี้ถ้าให้หาเหตุผลว่า silver มันจะพุ่งเนี่ยตอนนี้แรงกว่า gold เพราะอะไรก็คาดว่าด้วยเหตุผลทางการเงินซึ่งเขาทำมันอยู่เงียบๆตอนนี้ หรือไม่ก็ความต้องการ silver ในการทำอาวุธสงคราม เช่นแบตเตอรี่ นะครับแบตเตอรี่ silver มันสามารถทำแบตเตอรี่ได้เล็ก แล้วก็มีกำลังมากกว่านะฮะอันนี้เราไม่รู้ไม่รู้สิ่งที่รู้คือว่า pattern อย่างนี้เนี่ยมันจะขึ้นอีก นะครับก็หวังว่าพวกเราได้เข้า silver ตั้งแต่นี้นะที่มันเริ่มเขียวเนี่ย <laughs> พูดให้เจ็บใจ <laughs> เพราะถ้ามีตามระเบียบเนี่ยนะฮะโอ้ยมันสบายนะ
ค่ะคุณลุง
โอเคครับ
แล้วคือถ้าถ้าจากกราฟเนี่ยนะคะ คุณลุงจะให้ความรู้เราได้ไหมคะว่าเอ่อที่บอกว่ามันจะขึ้นได้ไกลขึ้นได้แรงเนี่ยนะคะ มันจะได้ถึงระดับไหนคะ เราต้องสังเกตตรงราคายังไงคะคุณลุง
ก็ดู pattern ทั้งหมดเป็นอย่างนี้ นะฮะมันเคยขึ้นลงอย่างนี้ pattern ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ Centurion Wave เนี่ยหนึ่งแล้วลงมาเป็น A ทำ strong B นะฮะมันเพิ่งเพิ่งเป็นแค่นี้จริงๆก่อนหน้านี้ก็ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นหนึ่งธรรมดาเนี่ยเพราะนี่มัน new high ตรงนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูภาพรวมอย่างนี้นะ เราก็จะเห็นหลายอย่างอย่างที่หนึ่งเวลา silver ขึ้นเนี่ยมันน่ากลัวมันรู้มันบ้าเลือดเลยขึ้นลงแต่ละครั้งเนี่ยเห็นไหมบ้าเลือดเลยครั้งนี้จาก A ไป B มันก็บ้าเลือดแล้ว เพราะฉะนั้นการขึ้นของมันเนี่ย unpredictable จริงๆบ้าเลือดเลยเราอยู่ที่ A ไป B เป็น strong B ของ silver โดยโดยภาพใหญ่ คราวนี้ดูจุดจบของ B จะจบตรงไหนมันก็มี Fibonacci scale ให้เลือกหลาย scale นะฮะเอา Trend line เอานี้ออกก่อน นะครับ นะฮะเราก็ดูเนี่ยมันมีอะไรให้เลือกบ้าง สูงสุดตัวนี้ตัวนี้เป็นหนึ่งเป็นเป็น A มันก็มีอันเนี้ยหนึ่งสองอันเนี้ยที่ให้เลือกอันเดียว ที่เราจะชี้ไปที่ wave สามได้ เราก็ลองวัดดู เนี่ย next target ก็อยู่ที่หกสิบห้าเห็นไหมฮะ bullish มากเลย เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าสิบห้าใช่ไหมหกสิบเนี่ย ก็ขึ้นไปเป็นหกประมาณหกสิบห้าเนี่ย next target ถ้าวัดจากอันที่วัดได้อันนี้นะฮะ next target หกสิบห้า
ค่ะ
เป้าหมายที่แท้จริง silver เนี่ย น่าจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ เก้าสิบห้า เยอะขึ้นอีกเยอะ
เก้าสิบห้าเหรียญ ค่ะ
ครับ ขึ้นอีกเยอะมาก
จากปัจจุบัน ห้าสิบเจ็ด
ตอนที่ ตอนที่เชียร์ให้เล่น silver สมัยนั้นน่ะยี่สิบกว่าเหรียญเนี่ยทุกคนก็ว่าเอ้ยคุณลุงเชียร์อะไรเนาะวันนี้มัน
ค่ะ
double ไปแล้ว
ค่ะ
นะเกือบ double มันไปอีกนะครับ อันเนี้ยเห็นแน่
ค่ะ
หกสิบห้าเนี่ยเห็นแน่ คาดว่าเก้าสิบห้าเนี่ยยังไงก็ต้องเห็น ใช้เวลาหน่อย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
น่าสนใจนะ generation นี้เนี่ยนะฮะลงทุนใน gold ใน silver เนี่ยนะฮะพอ retire สบายแล้ว
ค่ะ
gold silver ที่เก็บเอาไว้เนี่ยมันสมัยที่เรา retire มันจะมีค่ามากมายเหลือเกิน นะเราดู pattern ของมันสิเนี่ยพอเราย่อลงมาให้มันเล็กเนี่ยนะมันเป็น cup ชัดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ห้อยลงมาหน่อย A B ลงมาแถวเนี้ยทำ handle ถึงบอกว่ามันคงจะถึงแล้วเนี่ยหกสิบห้าแต่ว่าเก้าสิบห้ายังไม่ถึงหรอก เพราะมันต้องรอทำ handle ให้เสร็จก่อน แล้วขึ้นอีกทีหนึ่งอีกละอีกหลายปีหน่อย อีกอาจจะอีกเป็นสองศูนย์สามศูนย์อะไรนู่นนะ นะอาจจะเห็นตัวบน
ค่ะ
แต่ Cup and Handle เนี่ย มันเป็นลักษณะซึ่งทรงพลังมาก แล้วนี่มันเริ่มสร้าง Handle แล้วด้วย ยังไงก็ขึ้นครับ ยังไงก็ขึ้น
ค่ะ มีท่านนักลงทุนที่ติดตามเราอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ถามคุณลุงว่า Silver เนี่ย เอ่อ จะไปถึงระดับ สองร้อย ดอลลาร์หรือเปล่าคะคุณลุงคะ เอ่อ ยิ่งกว่าที่เป้าที่คุณลุงพูดถึงอีกค่ะ
เอาแค่หกสิบห้าก่อนนะฮะ แค่หกสิบห้าเนี่ยคุณก็ไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บที่ไหนแล้ว
ค่ะ
นี่กำไรมหาศาลแล้วนะฮะ แล้วทิ้งระยะเวลาไปเพื่อสร้าง
ค่ะ
handle มัน cup and handle เนี่ย ตรงนี้สักสองสามปี แล้วเป้าต่อไปก็คือตรงนี้เก้าสิบห้า ส่วนสูงกว่านั้นเนี่ยนะฮะ พูดตรงๆว่ายังไม่เห็น เพราะพอถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ย มันจะลงใหญ่ ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ แล้วกว่าจะขึ้นอีกที เพราะเราถ้าถ้าเราดูภาพรวมของ silver ทั้งหมดเนี่ย เนี่ย เห็นไหมฮะมันขึ้นพรวดไปสูงเนี่ยแล้วปรูดไปสูงเนี่ยแล้วปรูดไปสูงอีกทีเนี่ย มันใช้เวลานาน และระหว่างทาง มันมีการลงแบบน่ากลัว แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราดูแค่นี้ก่อนดีกว่ามั้งแค่นี้ นะครับวางแผนแค่หกสิบห้าแค่นี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวไปดูตัวอื่นกัน อาจจะได้ไปดูโลหะใหม่ๆ
ค่ะ
<laughs> ดูอะไรกัน อนาคตนะค่อยว่ากันแต่ถ้าตอนนี้ไม่มีวินัย เมื่ออนาคตมาถึงเขารวยกันหมดทั้งโลกคุณก็ไม่รวยเพราะไม่มีวินัย นะครับไปฝึกวินัยให้ดี วิธีฝึกวินัยเนี่ยนะไปซื้อบิตคอยน์วันละร้อยแปดบาททุกวัน เออแล้วเอา record มาอวดลง สักพักคุณจะเข้าใจว่าอันนี้คือตัวที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ คุณลุง อีกท่านหนึ่งถามถึงอัตราส่วนของทองคำต่อ silver นะคะ เอ่อ เรียนถามความเห็นคุณลุงว่าอัตราส่วนของทองคำต่อ silver ในอีก สามถึงสี่ ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ตอนนี้อยู่ที่ระดับ เอ่อ แปดสิบต่อหนึ่ง ค่ะ
อันนี้ก็มีคนพูดถึงกันมากนะฮะว่ามันต้องคีปอัตราส่วนอันนี้เอาไว้อะแต่ว่ามันไม่เข้าใครออกใครอะ เพราะว่าเมื่อมันความต้องการ สูงทางด้านอะไรสักอย่างมันก็พุ่งพรวดดื้อๆนะฮะเพราะฉะนั้นอัตราส่วนมันเป็นอดีตเป็นอะไรช่างมันก็แล้วกัน ในอนาคตมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆช่างมาเถอะเราไม่รู้ นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่จะรู้เท่าไหร่ มีประโยชน์ก็คือว่าเมื่อมันเขียวแล้วชักธงตั้งเดเนี่ยคุณได้เข้าหรือเปล่าที่ฐาน ถ้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าเพราะอะไรศึกษาให้ดีเป็นเพราะคุณไม่มีวินัยอย่างเดียว นะฮะแล้วปัญหาต่างๆนานานี่ไม่ต้องตอบหรอก ไปฝึกวินัยให้ดีนะฮะแล้วปัญหาต่างๆนานาจะไม่เกิดขึ้นแปลว่าอะไรแปลว่ามันจะเป็นห้าสิบต่อหนึ่ง สามสิบต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งอะไรนะช่างมันเถอะเป็นอะไรก็ตาม คุณรวยตรงเนี้ย เห็นไหมอัตราส่วน silver ต่อ gold จะเป็นเท่าไหร่อ่ะช่างมันสมมุติมันออกมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งไม่รู้ละฉันรวยตรงเนี้ย ร้อยต่อหนึ่งฉันก็รวยตรงเนี้ยเห็นไหมสำคัญกว่า สำคัญกว่านะฮะมันจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามถ้าคุณยืนยันว่าเขียวแรกคุณเข้าแล้ว run run position ไปเรื่อยนะฮะก็น่าจะใช้ได้ นะครับเราใช้ได้หมดถึงทองคำด้วยบิตคอยน์ด้วยหุ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
เอา money management เนี่ยให้สำคัญมากๆราคาเนี่ยพูดถึงเล่นๆกันได้
ค่ะ
นะไม่ไม่ค่อยสำคัญ บริหารการเงินให้ดีแล้วกัน
ส่วน Silver เนี่ยค่ะ ถามคุณลุงเป็นความรู้นะคะสำหรับนักลงทุนทั่วไปอ่ะคือถ้ายังไม่ได้มีเลยนะคะ แต่เห็นว่า pattern หรือ chart technical เนี่ยมีสัญญาณไปไกลได้ขนาดนี้นะคะ ฟอร์มไหนที่ที่เป็นฟอร์มที่เหมาะสำหรับการลงทุนคะคุณลุง Physical Spot หรือ Future
ไปที่ ที เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ ที เอฟ เอ็กซ์ เขามีสัญญาณ Silver เนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็ไปเนี่ยอย่างเช่นคุณจะไป
ลงทุนในตลาดที เอฟ เอ็กซ์
เออ ทีเอฟ
ค่ะ
เอ็กซ์ เนี่ยสมมุติว่า เดี๋ยวนะ เอ่อสมมุติ
เอส วี เอฟแซด สองห้า ตอนนี้
เออใช่ใช่
ค่ะ
อ่า Silver เนี่ยมันเป็น เอส วี ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอส วี F
เอส วีเอฟ
F Future
แซดสองห้า ค่ะ อ่า เปลี่ยนหรือยังค่ะ
S V อ่าก่อนเปลี่ยนภาษาก่อน เนี่ย S V F เฉยๆก็ได้เนี่ย Silver Future แล้วคุณคลิกดู เนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะเลย
ค่ะ
คุณก็เลือกเอาประมาณเดือน Z ปลายปีนี้ หรือจะเอาเดือน March ปีหน้าก็ได้
ค่ะ
นะมันมีให้เลือกน้อยหน่อยเพราะคนเล่นอย่างน้อยอยู่ แต่ก็พอสมควรนะครับเนี่ยอย่าง December เนี่ยคุณดูเห็นไหมเนี่ยมันก็มี volume พอสมควรนะ กราฟสวยเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นเนี่ย
ค่ะ
December นี่ก็กำไรลิบโลกแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องไปเล่นที่เมืองนอกลำบากลำบนนะฮะ ที เอฟ เอ็กซ์ เรามีครบหมดนะฮะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะคุณลุงค่ะ มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ